ทุ่งดอกไม้ป่าค่ะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิที่นี่จะเยอะมากค่ะดอกอันนี้ แล้วก็จะเป็นทุ่งกว้างอย่างเงี้ยค่ะ สีสดสวยไหมคะ เวลามันโดนกับแสงแดด <laughs> งามมาก เนี่ยค่ะ ดอกหญ้าสีเหลืองๆ ผึ้งเต็มเลยนะคะ ได้ยินเสียงหึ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 งเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไร สวัสดีค่ะ บรรยากาศสวยไหมคะที่นี่ ดอกไม้สีเหลืองอลาม เดินมาเหนื่อยมากเลยค่ะ ก็จะมาแวะพัก กินผลไม้นะคะ กินน้ำมีผลไม้ <laughs> แล้วก็มีคุกกี้ค่ะ เป็นกีวีค่ะ <laughs> กีวีที่เพื่อนให้มานะคะ ให้มาเป็นรอบที่สาม <laughs> กินไม่หมดสักทีค่ะ ตัวต่อ เอ้ยไม่ใช่ตัวผึ้งใหญ่มากเลยค่ะ <laughs> กลัวเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่า มันคงไม่ต่อยมั้ง ใกล้ๆกับตรงนี้นะคะ มันจะมีบ่อน้ำ บ่อน้ำแบบว่าธรรมชาติอะค่ะ ที่คนแก่ที่นี่เขาจะชอบมาตักน้ำกันประจำ เพราะว่าน้ำสะอาดมาก มันไม่ใช่ไม่รู้นะ แต่ว่าอร่อยอะค่ะ อร่อยมาก เพราะว่า ถ้าไปเก็บหอยเม่นนะคะ มันต้องผ่านทางเนี้ย เวลาน้ำหมดทีไรนะคะ ก็จะมาแวะเติมน้ำตรงนี้ค่ะ ตอนนี้สี่โมงเป๊ะเลยค่ะ สี่โมงเย็นนะคะ อันนี้จะเป็นส้มโอนะคะ ลูกใหญ่มาก ไม่ใหญ่มากนะ <laughs> ส้มโอที่เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ไว้สีมัน หวานแหววไหมคะ <laughs> น่ากิน น้ำมันฉ่ำมากเลยค่ะ อุ๊ย เปียกเลย อืม ส้มโอแต่ว่ามันลูกเล็ก มันไม่เหมือน ส้มโอเขียวบ้านเราเนาะ อุ้ยน้ำเยอะมาก เนี่ยค่ะ แวว <laughs> ลมมันจะพัดมาเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็แดดมันก็ไม่เปรี้ยงนะ เย็นๆค่ะ สบายแบบว่านอนอาบแดดอะไรเงี้ย คนที่นี่นะคะ เขาจะไป นิยมไปอาบแดดกันเนาะที่ชายหาดอะไรเงี้ย ก็จะเอาผ้าขนหนูเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> พากันไปชายหาด แต่เราก็แตกต่างจากเขาหน่อย <laughs> เราเอาผ้าขนหนูมาแต่ว่าเราชอบมาเป็นแบบเนี้ยธรรมชาติมาดูอะไรเงี้ยไม่ชอบทะเลอะค่ะ ตั้งแต่มาอยู่ที่สเปนนะบอกตรงเลยนะคะ ไม่เคยลงเล่นน้ำที่ทะเลเลยค่ะ ไปชายหาดนะคะ แต่ว่า เอ่อ ไม่เคยลงน้ำอะค่ะ แล้วไปชายหาดเนี่ยไม่กี่ครั้งเอง ตั้งแต่มาอยู่เนี่ยไปชายหาดประมาณสี่ครั้งได้มั้งคะ มีคนเดินด้วย เขามาเดิน ดูธรรมชาติดูอะไรกันเนี่ยค่ะ <laughs> เฮ้ยเขาอยากจะแวะมาเหมือนเราด้วยนะคะเนี่ย <laughs> แต่เรามาเป็นคนแรก บรรยากาศดีค่ะ โอลา <laughs> เขามีการบอกว่าอุ๊ยกำลังกินเหรอเนี่ย ใช่กำลังกินค่ะ เขาอยากจะแวะมากันนะคะเนี่ย แต่เราจองแล้วค่ะตรงนี้ ไอ้เนี่ยค่ะ อืม เดี๋ยวจะนอนพักตรงนี้สักแป๊บ บรรยากาศดีจริงๆค่ะ แดดมันนุ่มๆมันเนาะมันเหมือนมันแบบว่าบอกไม่ถูกอะค่ะ ส่องผึ้งค่ะ เห็นผึ้งไหมคะ ผึ้งหรือตัวอะไรก็ไม่รู้ แต่คงเป็นผึ้งแหละ <laughs> ตัวใหญ่มาก สวยไหม เป็นไงคะ ว้าว รอบๆนะคะ โอ้ยตะวันสองตาค่ะ สวยไหม สีเหลืองแบบว่ารอบตัวเลยอะค่ะ สามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะเนี่ย บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวลากันไปคลิปนี้เลยนะคะ กับความสวยของดอกไม้ สวัสดีค่ะ